พระคาถาโองการพระเจ้านอโม อิติปิโสภควา นะโมนะมะปะทะจังงัง หังยะปะทะจังงัง อรหังโลกวิทู ตัวกูจะบังคมพระบรมเมตไตรหฤทัย เดชะพระศรีสันเพชรกับพระวินัยขันธ์ อนันตะตนกูเพชรคงคงแก่แสนสากเสากระทูจะตีกูก็บ่มีย่น อัตถิกูเป็นทนสิทธิสารอมังสังกูเป็น ทนสิทธิแสง อุตตโจกูจะสำแดง มหิทธิฤทธิ์ เป็นมหาอนุโลมกูจะบังคมประนมกร เรียกพระอักขระทั้ง16พระองค์เอหิ นะมะนะอะนกนะกะกอนะอะนะอะกะอังอุมิอะมิมะหิสุตังสุ